ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของนนทิยาพารวยกูสุกคนนะคะมื้อนี้แอดมินก็ได้มาวัดป่าเรียนน้ำเพิ่นสิมีวิธีบวงสรวง ขอโชคขอลาภจากปู่ตาทิพย์นะคะ งวดที่แล้วปู่ตาทิพย์ก็เข้าร่างคนธรรมดาประชาชนคนธรรมดาเพิ่นก็ให้ ห้าศูนย์สามนะคะ พี่น้องงวดนี้เพิ่นก็มาเข้าร่างคือเก่านะคะ เพิ่นสิให้เป็นโตใดนั่น เขาไปเบิ่งเขาไปชมนำกันก่อนที่เขาไปเบิ่งไปชมนำกันก็เข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อได้เป็นกำลังแรงใจของช่องนนทิยาพารวยสิได้หาตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะคะ ไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ
ครับผมโชคดีมีตังค์ใช้ อย่าเจ็บอย่าจนครับผมไปละครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะคะ เลขที่ปู่เขาปู่ตาทิพย์เขาร่างทรงนะคะ เพิ่นเขียนให้ เจ็ดเก้าหนึ่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กับ แปดหานะคะแปดหาเพิ่นบ่ได้เขียนลงนะคะ งวดวันที่สิบหกเมษายนสองห้าหกสี่
อิมินาสกาเล
แคปหน้าจอแล้วค่ะ
นะ ตังพุทธังอภิปูชยามา
เพิ่นเขียนให้เจ็ดเก้าหนึ่งกับแปดหานะคะ
อิมิ
เพิ่นห้องบอกเลยนะคะ เจ็ดเก้าหนึ่งกับแปดหานะคะ เวลาซื้อก็ตัดหน้าตัดหลังเด้อค่ะเด้อนั่นน่ะผู้หญิงคนที่เสื้อสีดำๆนะคะ ที่ปู่ตาทิพย์เขาล่างนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็ทำไปเชิญปู่ออกจากร่างนะคะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวา
คนที่เสื้อดำๆนะคะ
อาอาเลาเบิ่งคลิป อั่น เจ๊จินดาเพิ่นว่า อั่น สิมีสายเพิ่นมา อั่น ปู่บ่ทันให้ดอกมื้อนี้ ยามมื้อคืนปู่สิให้ตอนแห่เลขหั้นน่ะว่าซั้น อั่น เจ๊เลาว่ายามมื้อคืนในคลิปเลาเนาะ บัดนี้อาเลาเลยเว้าให้ฟังตอนจะพากันมานี่ล่ะ อั่น ก็เลยว่า อั่น เพิ่นสิมาเข้าอยู่เดะสายเพิ่นลูกเพิ่นสิมาในงานแห่นี่ล่ะ
จักเป็นไผติ
อาเลาว่าจั่งซี้นะจ้า
จักเป็นไผติ
บัดทีนี้ อั่น จักเป็นไผ โอ๊ย มาเทียมข้อยแหน่แมเนาะอาเลยว่าจั่งซี้นะ
โอ
เจ้าขอ้ งเลยเว้าไปจั่งซี้
โอ้เว้าขึ้นมาว่าซั่นไป
เว้าอยู่บ้านพุ่นละ
จ้าเว้าอยู่บ้านตอนจะมาน่ะจ้าว่า เพิ่นมาเทียมข้อยแหน่แมเนาะอาเลยว่าน่ะจ้า
แต่ตอนส่วนมานะแต่ตอนส่วนมา
บัดพอมาฮอดก็ไปแห่เพิ่นก็จับรถเพิ่นมาดีดีแล้วบ่ได้ลำดอกทีแรก ไปย่างเข้ามาแต่ประตูพู้นเนาะ
แม่น
มีกลองยาวสองกลอง บัดนั้นพอ พอจับมาได้จักพักก็เลยเห็นตัวเลขอยู่สบงเพิ่น สบงผ้าขาวขาว
อืม
ที่เพิ่นห่มมานะ
ครับ
จ้า บัดก็เลยว่า โอ๊ย ปู่ลูกหลานบ่รู้ดอก ลูกหลานปึกจักตัวใด เห็นบ่ชัด คันสิให้เห็นชัดชัดก็ เฮ็ดให้ลูกหลานเห็นชัดชัดโลดเด้อ ลูกหลานจั่งสิเข้าใจ ก็เลยว่าจั่งซี้นะ เจ้าของเว้าในใจเจ้าของน่ะ
นึกในใจ
จับรถเพิ่นมา
เจ้าฟ้อนอยู่ทางนั้นปู่พระดา มึงมาไปหาบนพ่อว่ามันนะลูกสาวกูอยู่น้ำลูกสาวไปกับฟ้อนสาวไงฉันอยู่ไสเนาะ พี่ก็เห็นเจ้าหัวทัดเทียมลงพี่น่ะ
จ้ะ
อืม
เออแน่ค่ะ
อั่น พอมาฮอด อั่น ทางขึ้นนี่เนาะ อั่นศาลาเพิ่นนี่เนาะเพิ่นก็มาซูนเลย
ร่างทรงปู่ตาทิพย์นะคะ ร่างทรงปู่ตาทิพย์
ซูน ซูนเทื่อแรกก็บ่แรงปานใด แต่เทื่อที่สองก็รู้สึกเลยจั่งซี้นะจ้ะ ว่าเพิ่นมาแล้ว
ไปกันน้ำหาเจ้าเนาะมึงมาไปฟ้อนน้ำกูมึงเมาอยู่นี่ล่ะมันนะอยู่ไสล่ะพ่อมันกูฟ้อนอ้อมอยู่นี่
สัมสัมผัสได้เลย
จ้ะ
แหละมันนะเจ้าอยู่ไสอยู่กับไผกูอยู่กับลูกสาวกูมันว่า
จ้ะ
ไปก็นำเลยบัดนี้
ก็ยู้รถเพิ่นมาล่ะ
ไปก็ฟ้อนตาม
ให้ให้ให้ถามความรู้สึกหน่อยครับ ช่วงที่เพิ่นจะมามาเข้าร่างนี่มันเป็นเป็นจั่งใดครับผม
มันเป็นจั่งใดติ
มันก็เป็นคือเราเป็นตะคริวแหม แล่น แล่นตำเข้ามาในปลายมือ
มึนชา
โอ้มึนมึนไปเบิดเลยแม่นบ่
เข้ามาเลย จ้ะชาเข้า มึนไปหมดเลยนะ
อ๋อ บัดนี้ช่วงเพิ่นลงนั่นรู้จักสติตัวเองบ่
รู้จ้ะแต่ตอนเพิ่นเข้านั้นก็รู้คือเก่า
รู้จักอยู่ แต่ว่าเราเราบ่สามารถจะบังคับเว้าตัวเองได้
แต่ว่าเราแม่น เราควบคุมเจ้าของบ่ได้เพิ่นพาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปนำเพิ่น
อืม อ๋อครับผม
แต่ว่ารู้จักเจ้าของหมดอยู่ ว่า
ที่เพิ่น
อืม
เฮ็ดหยัง
ที่ฟ้อนที่หยังก็รู้
จ้ะ รู้จัก
ที่ที่ฟ้อนมาชูมือขึ้นก็รู้แม่นบ่ครับ
จ้ะ ตอน
มันมันเฮ็ดไปเองแม่นบ่คุณตา
ครับ
แม่น เพิ่นพาเฮ็ด เพิ่นพาเฮ็ดไปเอง สิไห้รึหยังจั่งซี้ อั่นเพิ่นก็พา
เพราะว่ามาฮอดนี่เนาะเห็นว่ามาชูมือขึ้น เอ้า ที่แรกก็ฟ้อนมาดี เอ้าเป็นหยังน้อถึงได้จับกล้องพอดี
จ้ะอั่นงวดนั้น
วันพิธาไปจังซั่น
งวดนั้นที่ว่า อั่น อั่น ที่เพิ่นให้น่ะ ในจิตก็รู้แล้วว่าเพิ่นให้ แต่ว่าเหลียวหาหมู่บ่เห็น
อืม
ก็เลยว่า อั่น หมู่ที่มานำเนาะ อั่น ท็อปมันสิรู้บ่ว่าปู่เพิ่นให้เลขแล้วนี่ เลยว่าจั่งซี้เจ้าของ
โอ้ในในใน
ที่แท้
คิดใน
ใจ
ที่แท้อยู่ข้างๆกันติเดี๋ยวบ่เห็นเขาเลย
ใจจ้ะ เหลียวบ่เห็นหมู่เพราะว่า อั่น ลำไปเนาะ ก็เทิงเพิ่น อั่น ลำก็บอกเลขเพิ่น เพิ่นชูมือขึ้นแล้วนะ ปู่เพิ่นชูมือขึ้น เจ้าของเลยว่า อั่น ท็อปอยู่ไส สิรู้บ่ว่าปู่เพิ่นให้เลขแล้วนี่ เลยว่าจั่งซี้นะ ในจิตเจ้าของ
รู้จักอยู่แต่ว่า
อย่าลืมเด้อ ปู่ว่าเขาสวดมนต์แลกเปลี่ยนกับรหัสศัพท์น้อยรหัสศัพท์ใหญ่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าคันถือเลขนะขออาหารทิพย์เด้ออาหารเก้าอย่าง
จ้ะ
ผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัยเพิ่นมักสีขาวเพิ่นบ่มักสีเหลืองมันขิวเพิ่นว่า
ว่าสีขาว
ดอกไม้สีเหลืองสูอย่ามาใส่กูแล้วกูขิว
เพิ่นมาสีขาวติเจ้
เพิ่นมักดอกไม้หอมๆเพิ่นว่า
อืม
เนาะ
ดอกมะลิดอก
ดอกมะลิ
แม่นครับ ดอกมะลิหอม
เออนี่เพิ่นว่า
ดอกพุดดอกมะลิ
น้องชื่อน้องหยังก็คือน้องออนบ่ครับ
น้องอ้อ
อ้อ
ชื่ออ้อจ้ะ
น้องอ้อ
อ้อนะคะ
โอ้ชื่ออ้อ
แต่ว่า
น้องอ้อครับ
อ้อ ร่างปู่ตาทิพย์นะคะ
เพิ่นบอกว่าให้ข่อยมากับเจ้าทุกวันพุธ
เพิ่นได้เป็นร่างโดยบ่ได้ตั้งใจครับท่านผู้ชมโดยปู่เลือกเอาเองครับผมเนาะ
ปูเลือก
ปู่เลือกเอาเพิ่นเองครับผมมาลงโดยที่เพิ่นบ่ได้
ปูเลือก
เพิ่นบอกข่อย
รู้จักหยัง
มื้อ
ย่างมา
เลยครับ
เช้านี้
สามรอบเนาะ มื้อนั้นลำแห่มา
มื้อเช้านี้ข่อยมาข่อยโทรเพิ่นบ่รับ
มาฮอดหม้อง หม้องนั้นน่ะ หม้อง อั่น หม้องศาลานั่น
มันมาอยู่
ไห้ เพิ่นสิไห้ขึ้นทั้งสามรอบเลย ย่างวนมาหม้องเก่าก็ไห้ขึ้นอีก รอบที่สองก็ไห้อีก รอบที่สามก็ไห้ขึ้นอีก มาฮอดหม้องเก่า
อืม ครับเอ่อน้าอ้อนี่นะครับ
แต่ว่าให้ให้ปู่เพิ่นดีใจเพิ่นม่วนมื้อนั้น
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาในการบวงสรวงนะครับ
เพิ่นม่วนคัก
เพิ่นม่วนนั่นเพิ่นที่
ปู่ตาเดียวมาลงให้
จ้ะ
ที่ไห้แม่นบ่
เป็นห้าศูนย์สาม
จ้ะ ม่วนกลองยาว
ตัดไปตัดมาก็คงจะถูกอยู่เนาะครับ
จ้ะ
เป็น ศูนย์ห้าเนาะ
เพิ่นม่วนแรงเพิ่น
บ้านเป็นลม
นั่นเห็นบ่สู้อย่าฟ้าวเมื่อนะอยู่เป็นหมู่กูก่อนเพิ่นว่
<laughs> <laughs> เห็นลูกหลานมา
เออ
เพิ่นดีใจเนาะเพิ่นดีใจเนาะ
ดีใจเนาะ สู้อยู่ฟ้าวเมื่อได้อีกินดาอยู่เป็นหมู่กูก่อนนะ
จ้า
นั่นน่ะ ไปก็ยังหัวคือกัน
มื้อนี้มาแต่เช้าพุ่นบ่
ว่าง
เนี่ย
เก้าโมง
ทีมทีมมา
อัน
มานำกันบ่นี่
นี่ละจ้าอันเพิ่นก็หมานนำปู่เพิ่นก็เลยว่าพาไปแหน่บ่มีรถว่าซั่น
ได้แล้วเด้ ครับ
ก็เลยพาเขาเจ้ามาเฮ็ดบุญ เขาเจ้าว่าหมานนำปู่เลยอั่นเอาเงินมาเฮ็ดบุญ มาสร้างนำเพิ่น
มา
จ้าเลยพาเขาเจ้ามา
อยู่โดนๆจักหน่อย
วันนี้เพิ่นปู่เพิ่นย้ำให้จำได้บ่ค่ะว่าเป็นตัวใดคะ สำหรับผู้เขาทรง
ก็ตามเพิ่นให้ล่ะจ้ะ
เพิ่นบ่ให้ถามหลายแหม
อ๋อบ่ให้ถาม
ตามเพิ่นให้
แม่น
หลายค่ะ
คือเพิ่นว่ามึงสิถามอิหยังกูหลายแท้วะนะ
เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ
ถามดูแท้ที่กูให้บ่แห้ง
ถามดูแท้เพิ่นว่า
กูให้บ่แห้งแล้วว่าติ
บ่ว่าเพิ่นเป็นโตเพิ่นแท้ๆเพิ่นจำได้บ่นั่นแหมอ๋อจำบ่ได้แม่นบ่คะ
ก็ตามนั่นล่ะตามที่เพิ่น
ค่ะเพิ่นจำบ่ได้นะคะ
ที่เพิ่
อืม
จำบ่ได้
นบอก
นะ
ค่ะจำบ่ได้
บอกดูมันสิลุยเนาะ
จ้า
ค่ะเพิ่
จ้า
เพิ่น
นจำบ่ได้
สิซิ
บ่ให้เว้าอีกต่อ
นะคะเพิ่นบ่ให้เว้าต่อนะคะ
อ่าจ้ะอ่า
มีแต่ว่าเพิ่นให้แล้วก็แล้ว
ให้ให้แล้วเพิ่นก็ให้ให้
ค่ะค่ะ
ให้คือเก่า
เลยนะ
ให้โชคดีนำกันนะคะเด
จ้ะ
จ้าโชคหมานนำกันปู่เลาให้แล้วล่ะ
้อค่ะ ค่ะ ค่ะปู่เลาให้แล้วนะคะเพิ่นก็ย้ำให้แล้วนะคะ
อืมจ้ะเอา อาจารย์ก็ขอบคุณหลายๆหลายๆเด้อจังไดโอกาสหน้าก็ค่อยอีกหน่อยล่ะเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะเนี่ยค่ะสำหรับร่างทรงที่ปู่เลาเรียกว่าเป็นลูกหลานแล้วนะคะแล้วก็ปู่ตาทิพย์แล้วก็เขาแล้วก็ย้ำให้ว่าให้แล้วก็คือเจ็ดเก้าหนึ่งกับแปดห้านะคะมิ้นก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเห็น เลขทะเบียนรถของคุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงดีนะคะเพิ่นก็ว่าเพิ่นถือมาเรื่อยๆ ตลอดนะคะถือตลอดรถคันนี้ก็ได้มาจากโชคลาภคือกันนะแอดมินที่ไทยพ่อแม่พี่น้องเห็นสาเหตุที่ไทยมักเลขรถเพิ่นค่ะเลขรถคุณพ่อดวงดีคุณแม่ดวงดีนี่งามงามเก้าหน้าเก้าหลังพี่น้อง สวยอีหลีเลขเก้าหนึ่งศูนย์เก้านะคะขอไข่ทอทง เก้าหนึ่งศูนย์เก้าทะเบียนขอนแก่นนะคะเลขงามเพิ่นก็ว่ารถคันนี้ก็ได้มาจากโชคลาภ ถือเลขนะคะถือเลขถือลอตเตอรี่เพิ่นก็ซื้อรถคันนี้แหละค่ะเลขมันสวยแอดมินก็เลยถ่ายให้เบิ่งเป็นแค่แนวทางซื่อๆดอกพี่น้องเพื่อผู้ใดอยากซื้อลอตเตอรี่ซื้อ เลขหน้าเลขหลังก็ได้นะคะ ค่ะดวงเฮามีวาสนาเฮามีบารมีมีซื้อเลขสองตัวก็ถือหกตัวนะพี่น้องเนาะ แล้วพอแล้วสีนี่เด้อนี่เด้อพะสั่น พอแล้วสีแล้วนะคุณพ่อดวงดีก็สีให้แล้วเด้อนี่เด้อว่าสั่นนะคะเพิ่นก็เน้นเก้าหนึ่งนะคะนะคะ งวดวันที่สิบสิบหกเมษายนนะพ่อเนาะสิบหกเมษายน สองห้าหกสี่นะคะพอแล้ววันนี้เด้อนี่เด้อค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ